ฤดูร้อนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนครับผม ฝนตกแบบนี้ก็จะมีกุ้งหอยปูปลาและเห็ดนานาชนิดออกมาให้พวกเราได้เก็บกินนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเปาสายบันเทิงนะครับ วันนี้ผมก็จะไปเก็บเห็ดหัวหญ้าแล้วก็ขุดปูนาครับ เพื่อนๆเคยเห็นเห็ดหัวหญ้าไหมครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็เคาะหน้าจอผมสักสองทีนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ก่อนเราจะไปเก็บเห็ดหัวหญ้ากับพี่บิ๊กสุรินทร์ ตอนนี้ก็ขุดปูอยู่นะครับ ช่วงนี้ผมก็ติดงานนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ไปหาเขาหรอก ช่วงนี้เขาก็อาจมีน้อยใจนิดนึงครับ โพสต์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ดูแล้วก็รู้นะครับว่าเป็นการคิดถึงผมนั่นแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปให้เขาได้เห็นหน้า อีอีอี วันนี้เราก็มากันหลายคนครับ มีทั้งหมา มีทั้งหมู มีทั้งคนนะครับ แล้วก็มีเด็กน้อยนะครับ ก็มาเดินชมธรรมชาติทุ่งนาที่ฝนตกสดใหม่เลยครับ บรรยากาศสดชื่นมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตรงที่เป็นหมายลับนะครับ พี่บิ๊กกำลังเดินนำและมีน้องหมูเดินตามนะครับ น้องหมูนี่เชื่องมากครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ปืนนะครับ
ให้ของกินกันเมื่อกี้
เพื่อนๆก็ดูและตัดสินเอาเองแล้วกันครับ ว่าน้องหมูเขาน่ารักจริง ๆ หรือเปล่า ตอนนี้ก็มาอยู่ช่วงหมายลับหมายเด็ดของพี่บิ๊กนะครับ ช่วงนี้ขุดปูก็จะยากๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องอยู่ลึกกว่าเดิมปกติ ส่วนมากจะอยู่ข้างคันนานะครับ นี่ครับ พี่บิ๊กเปิดเลิกไปก่อนเลยครับหนึ่งแต้ม ผมก็กำลังขุดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเจ้าแมงป่องหรือว่าจะเจอปู โอ้โห ผมก็ได้ครับหนึ่งแต้มใหญ่กว่านิดนึงครับ วิถีบ้านๆแบบนี้เพื่อนๆดูแล้วน่าจะสนุกหรือว่ามีความสุขนะครับ จริงๆนี่โอ้โห ใช้แรงและพลังเยอะจริง ๆ ครับ กว่าจะได้ปูตัวหนึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ขุดกันจนตาเหลือกตาลอยนะครับ
มันติดโคลน
และนี่ก็เป็นเห็ดหัวหญ้านะครับ อันนี้จะขึ้นช่วงฤดูนี้นะครับ เอาไปแกงหรือตำป่นก็ได้นะครับ เก็บเยอะๆครับ แกงซดน้ำหรือใส่กับปลาทูนี้แซ่บเลยครับ เมนูนี้ข้าวหมดหม้อนะครับ แล้วผมก็เจอเห็ดขมนะครับ นี่แถวบ้านเรียกเห็ดผึ้งขม เอาไปก้อยนี่แซ่บจริง ๆ ครับ เห็ดตัวนี้นะครับ
กินได้แล้วขมๆ
หลังจากช่วงเย็นที่เราใช้พลังงานในการขุดปูไปจนหมด เราก็มาทำกับข้าวกินครับ เมนูวันนี้ก็จะมีปลาทูทอด แล้วก็น้ำพริกกะปิพี่โจ้นะครับ แล้วเราจะเอาปูกับเห็ดหัวหญ้ามาตำรวมกันครับ
นี่ครับ ปูที่หามาได้จะพอได้ป่นอยู่ครับ ไม่ได้ไม่เยอะ
ขาวเกินน่ะ
ทีนี้ได้
ก่อนที่เราจะไปหมักเห็ดหัวหญ้า เราก็มาย่างปูให้สุกก่อนนะครับ เพราะเราจะเอาปูนี่แหละครับตำเข้าไปกับเห็ดหัวหญ้าด้วยกัน
หมกใบตองแล้วก็เดี๋ยวมาตำป่นกัน
นี่นะ โอ้ เด้งตี วิธีการนำเห็ดหัวหญ้าไปย่าง เราก็จะมาโรยเกลือก่อนนะครับ พอเราโรยเกลือจนทั่วเห็ดหัวหญ้าแล้ว เราก็ทำการคลุกเคล้าลงไปเลยครับ
เขาไม่กิน
หลังจากนั้นเราก็ทำการห่อใบตองนี่แหละครับ ถ้าเอาห่อฟอยล์เดี๋ยวตำรวจมาลงครับ ต้องห่อใบตองนี่แหละครับ แล้วย่างให้กลิ่นใบตองออกมาหอมๆ นี่แซ่บครับเมนูนี้ และเราก็จะย่างเห็ดหัวหญ้าให้สุกไปเลยนะครับ แล้วผมขออนุญาตปล่อยให้คลิปนี้เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าพากย์จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยววิธีการตำอะไรพี่บิ๊กจะอธิบายในคลิปนี้เลยนะครับ
โอ้ ขึ้นแล้วมัน นี่เห็ดหัวหญ้าที่เราย่างเสร็จเนี่ย โอ้ โดนใบตองเนี่ย หอมมากเลยครับ ไปกับอันนี้เลย แต่วันนี้ไม่มี เสียดายไม่มีอีโอมนะ ก็เอาอันนี้ออกนะ ต้องโขลกแหลกๆ หน่อย เดี๋ยวกินยาก
นี่อันนี้เหรอ
ไม่เอาขานะ ปลา มีน้ำปลาร้าไหมเนาะพี่กิต
มี
ครับ น้ำปลาร้าหน่อย ชูรส แหลกหน่อยเพื่อไม่ปรุง ใส่ผงนัวพี่น้อง น้ำปลาร้านิดนึง ปลาร้าหน่อยนิด ก็น้ำปลาหน่อย เป็นอันเสร็จแล้วครับ
โอเค ขยี้ ขยี้
นี่แหละครับ ป่นเห็ด สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็กิจกรรมทั้งวันกับการไปหาเห็ดหัวหญ้าก็นี่ครับ ได้ป่นมานิดหน่อย กับอาจารย์เปานี่ก็สะเดาที่เขาไปเก็บ หน่อไม้นี่ก็หน่อไม้ก็หาแถวบ้านนี่แหละ พี่ปืนบริจาคมา นี่ครับ เก็บไว้กิน แล้วก็นี่ครับ น้ำพริกกะปิเนี่ย น้ำพริกกะปิแม่บ้านผมก็ทำ ครั้งแรกในชีวิตเขา ก็นี่ครับ ป่นเห็ดหัวหญ้า
ชิมเลยครับ
กับปูนาผสมกันอาจารย์เปาชิมดู
ชิมเลย ชิมเปล่าๆ ก่อน ชิม
เก่งโทรหาเลย โทร 169
ไม่ตายไหมเนาะ
ไม่ตาย เห็ดนี่ผมกินจนอายุปูนนี้แล้วครับ นี่หน่อไม้นี่ชิมนะ กินหาอยู่หากินครับแบบบ้านๆกับครัวพี่ชื่นเช่นเคย นี่ครับอยู่อย่างนี้แหละครับมันสบายใจไม่ต้องไปไหน แล้วก็เดี๋ยวมีเมนูอะไรมาฝากกันอีกเดี๋ยวติดตามเนี่ยเดี๋ยวหน่อไม้ก็จะทำเมนูอีกนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวมีของกินตามฤดูกาลอะไรเดี๋ยวก็ไปลุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วนี่เขาปิดรายการให้แล้ว
ได้เลย